Steph, he reloaded, went
107 in his second season with the Lakers.
Previous 6 games had played very well.
Point lead.
Really good at using that off arm. You see right there, nice little push off with the offhand crossover.
ทีนี้ EP ต่อมาก็คือเราก็ซ้อมเหมือนเดิม เรายัง attack จากข้างนอก เรายืนหลอกชูตอยู่ แล้วคู่ต่อสู้โชว์ key ให้เราดู ถ้าเขายื่นมือมาด้านนี้ก้าวขึ้นมาขาหน้าขานี้ ข้ามด้านนี้ ถ้าเขาก้าวขาทีด้านนี้ เราก้าวข้ามด้านนี้ ทีนี้ทำยังไง ทีนี้ให้จินตนาการว่าให้เริ่มจินตนาการก่อนนะว่า ก้าวเข้ามาแบบนี้ เราจะต้องข้ามด้านนี้ใช่ไหม ทีนี้พอเราเคาะออกไปแล้วเนี่ย แล้วนี่เรา hop ปกติเรา hop เข้ามาข้างหน้า เพื่อจะยิงใช่ไหม นี่เราเปลี่ยนเราเพิ่มแบบฝึกก็คือ เราก้าวออกไปข้างหน้า อย่าลืมนะ เรายังต้องก้าวแรกให้มันข้ามเก้าอี้ก่อน แล้วเราก็เติมก็คือเราก็ hop ออกมาด้านข้าง ทีนี้ เพื่อที่อะไร เพื่อที่คู่ต่อสู้กำลังกลับตัว มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังจะได้เข้าไปข้างในว่ะ ปุ๊บเราถอยออกไปนู่นแล้ว เราต้องถอยออกมานี่ ออกมาด้านข้าง ออกมาด้านข้างก่อนนะ ยังไม่ back step นะ ออกมาด้านข้างนะเอาไป side step ก่อน ออกมา side step ก่อน ออกไปด้านข้างเก้าอี้ ดู เป็น cross แล้วก็โดดออกมา hop แล้วก็มายืน ยืนให้ balance ก่อน ทีนี้ เด็กโตถาม เด็กโตใช้บ่อย อันนี้คือจะสอนเด็กโตไปด้วยกันเลย เด็กเล็กฟังไปด้วย เวลาโดด ถ้าเป็นพวกมืออาชีพ ไม่ว่าทุกท่าที่เป็น hop ที่เขาใช้คำว่า hop เราจะทำเป็นกึ่ง hop เราจะเป็นกึ่งชิปออกมา เป็นกึ่งสไลด์กึ่งชิป ดูนะ ปกติเราทำแบบนี้ใช่ไหม ถือบอลกระโดด กระโดดมันช้า ในความเป็นถ้าเกิดเราเล่นกับโปร แบบเนี้ยช้าถอยไปกว่าเราจะลงพื้นเขาสไลด์ติดตัวเราเรียบร้อยแล้ว ให้เราเหมือนชิปข้าม เหมือนก้าวออก บางคนก็บอกเหมือนก้าวออก เมืองนอกผมเห็นแบบเรียนสอนลูกก็บอกให้ walk ให้เดินออก ก้าวไป เดินออก อย่าไปกระโดดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเด็กโตที่ขยับเข้าออกด้านข้างอะแบบฝึกนี้ก็คือ ให้ก้าวเข้าไป attack key ของเขาด้านนี้ cross step แล้วโดดออกมาด้านข้างก่อน โดดออกมาด้านข้างก่อน ถ้าเป็นเด็กเล็กก็ hop เลย เคาะพร้อมวางบอล กอดบอลเข้า soft pocket เก็บไว้ หรือเก็บไว้ข้างลำตัว ทีนี้ตอนโดด ให้เราเอาเก็บบอลไว้ข้างลำตัวนะ อย่าเพิ่งเก็บบอลเข้า soft pocket เป็นบางเห็นบางคนทำแบบนี้ ปุ๊บหายเลยนะเขาหมุนมาทันนี่เขา steal หาย ให้เก็บข้างลำตัว โดดออกมา แล้วตั้งบอลไว้ ที่ตรง soft pocket เราค่อยยิง เก็บเข้าข้างลำตัว พอลงขาคู่ เข้า soft pocket แล้วค่อยยิง เข้าใจไหมผมอธิบายเร็วไปไหม อีกทีนะ ซอฟ pocket เก็บข้างลำตัว เคาะพอวางบอล เก็บข้างลำตัวโดดออกมาตั้ง แล้วก็ ทำแต้มยิง ให้เราฝึกแบบนี้ช้าๆไปก่อน เด็กเล็กโดดได้ เด็กโตให้บล็อกออกมาให้ก้าวออกมา ก้าวออกมาขนาดไหนที่ผมต้องการ ออกมา1ก้าวของตัวเราเอง เพราะว่าตอนกระโดดเป็นรูปธรรมที่สุดก็คือ1ก้าวของเราเทคนิคก็คือเวลาเราเน้น ออกไปข้างหลังเพราะเรารู้แหละว่าเราอ่านข้างหน้าแล้วว่าเราไปปุ๊บเราต้องการจะถอยมายิงเราเล่นจังหวะยิงเน้นให้ถอยมาข้างหลังไม่ได้เน้นไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นตอนไปเนี่ย ให้มีความรู้สึกว่าดันเพื่อถอย ดูนะ ดันเพื่อถอยคือ เหมือนวางเอาเท้าไปวางเอาตูดดัน ถ้าเกิดว่าเราโน้มตัวเองไปข้างหน้ามากเกินไปนี่มันจะถอยไม่ได้